ครับและอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมพาท่านมาเยี่ยมชมตรงนี้ก็คือ บริเวณตลาดนัดการค้าชายแดนนะครับ OTOP Festival ณ สวนสมเด็จย่า เก้าสิบ ริมกว๊านพะเยาแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ เป็นกิจกรรมเพื่อต้อนรับ และก็แสดงความยินดีกับทาง บัณฑิตมหาวิทยาลัยพะเยาในปีนี้นะฮะซึ่งจะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับที่มหาวิทยาลัยพะเยา ดังนั้นนะครับทางจังหวัดพะเยา ร่วมกับทางเทศบาลเมืองพะเยา ทางเครือข่ายกลุ่ม OTOP และสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับได้ร่วมกัน จัดการแสดงและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ OTOP ของพี่น้อง ของจังหวัดพะเยา ทั้งเก้าอำเภอนะครับมาร่วมกันจัดแสดงนะที่บริเวณริมกว๊านพะเยาแห่งนี้นะฮะ ก็บริเวณนี้เป็นบริเวณงานในมุมหนึ่งนะครับของ สวนสมเด็จย่านะครับก็มีการจัดแสดง ผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีจังหวัดต่างๆสวัสดีครับเครือวันครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าอ๋อนะครับเอาอย่างมาขายเยอะแยะเลยนะครับ
ขายเครื่องประดับเงินค่ะ
เครื่องประดับเงินนะครับเนาะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านครับ พาท่านชมนิดนึงนะครับบริเวณ ตรงนี้นะครับ และถัดจากตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ กะลามะพร้าว จากอำเภอจุนนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงกำลังโด่งดังเป็นที่ต้องการของตลาดในตอนนี้นะฮะนี่ก็เป็นเครื่องเงินประดับพลอยของบ้านต่อมนะครับตำบลบ้านต่อมนะฮะ ถัดมานิดนึงนะก็นี่เป็นอย่างครับนี่ครับ
อันนี้ผลิตภัณฑ์จากลูกปัดนะครับ เป็นของอำเภอเมืองครับ
ของอำเภอเมืองแหละครับ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์จากลูกปัดนะครับ
ครับ งานนี้เป็นเน้นส่งออกนะฮะ
เน้นส่งออกนะครับผลิตที่
ไปเมืองจีนไปมาหมดครับเนี่ย
ผลิตผลิตที่
ผลิตที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
ที่ตำบลไหน ตำบล อ่าผลิตที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่บ้านอะไรครับหมู่หมู่อะไรครับ
หมู่สี่ครับ
หมู่สี่นี่บ้านอะไรนี่
บ้านท่าบ้านตุ้มท่าตำบลท่าจำปีนะครับ
อ่าบ้านตุ้มท่า เป็นกลุ่มอาชีพกลุ่มหนึ่งนะครับที่ทำเพื่อการส่งออกนะครับแล้วก็ส่งไปต่างประเทศนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์
รายเดียว
อ่าเครื่องประดับ นะฮะก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก็เชิญท่านมาเยี่ยมชมได้นะครับในช่วงระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบสาม ที่ริมกว๊านพะเยาที่สวนสมเด็จย่า
ช่วงนี้ราคาพิเศษนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะฮะ
ครับแห่งนี้นะ ช่วงนี้ราคาพิเศษด้วยนะครับเทศกาลใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะหอบเงินไปเที่ยวเมืองจีนด้วยฮะไปตามไป
นี่กำลังทำอะไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องเงินค่ะ
เครื่องเงินเหรอฮะ
ค่ะ เงินแท้ของอำเภอเมืองค่ะ
ของอำเภอเมืองนะฮะบ้านตุ๊บบ้านบ้านตุ้มท่านี่หรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
บ้าน อยู่อยู่ตำบลอะไรฮะ
อัน อันนี้อยู่ตำบลแม่กาค่ะ
อเมริกาเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อกลุ่มกลุ่มทำเป็นกลุ่มหรือเปล่าครับเป็นกิจการ
อ่า อันนี้เป็นกิจการค่ะ
กิจการของส่วนตัวใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่อันนี้รับรองจากมผชเงินแท้
อ๋อครับผมครับครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถัดมานิดนึงก็เป็นผลิตภัณฑ์จากใบลานนะฮะ นี่ของพะเยาเขาละครับ
ครับผมของอำเภอเชียงคำครับ
ของเชียงคำนะครับ ของบ้านเนี่ยครับ
บ้านหนองลือครับ
บ้านหนองลือนี่อยู่ตำบลอะไรนี่
ตำบลฝายกวาง
ตำบลฝายกวาง อ่า ป้ายก็บอกว่าผลิตภัณฑ์จากใบลานทำมาจากใบลานเหรอครับ
ครับผมเป็นใบลานครับ
ทำมาจากใบลานนะครับ เป็นพวกผีเสื้อ
ครับผีเสื้อแมงปอเต่าทอง
แมงปอ
มด ตัวต่อตัวผึ้งครับ
มด พวกแมลงต่างๆ
ครับแมลงต่างๆ ครับติด
ใช้สำหรับประประดับ
ติดตู้เย็นครับ
ติดตู้เย็นนะฮะ
ครับ แล้วก็ประดับป้ายประดับอะไรได้ครับ
สำหรับ ติดตู้เย็นประดับทุกอย่าง
ครับผม
อ่า ได้เลยสวยงามนะครับ เป็นอ่าแมลงปอ แมลงต่างๆ ผีเสื้อ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ
ครับ มีสีสันครับ
อำเภอเชียงคำผลิตที่ตำบลฝายกวาง
ครับผม
บ้านอะไรครับ
บ้านหนองลือครับ
บ้านหนองลื้อ
หมู่สิบห้า
<laughs> หมู่สิบห้านะครับ
ครับผม
อ่าฮะ ผมพาท่านมาเดินมาทางนี้นิดนึงนะครับ ตรงโน้นๆนะครับ ไกลๆนั่นก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ โดยเฉพาะเป็นในภาคค่ำกลางคืนนะฮะ จะมีการแสดงของ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของชาวพะเยานะครับ ตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นอะไรครับ
เป็นป้ายไม้ค่ะ ทำจาก ผลิตภัณฑ์ทำจากเศษไม้ค่ะ
อยู่จาก
อยู่อำเภอเชียงคำค่ะ
อำเภอเชียงคำบ้านอะไรครับหมู่ที่เท่าไหร่
บ้านบ้านผาลาดหมู่สามอำเภอเชียงคำค่ะ
ผาลาดหมู่ถามอำเภอเชียงคำเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นกิจการ
ค่ะ เป็นกิจการส่วนตัวค่ะ
กิจการส่วนตัวแล้วก็ใช้แรงงานในคนในพื้นที่
ในคนในพื้นที่ค่ะ
อ่าได้มีการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ น่าสวยงามนะครับน่าใช้นะฮะราคาคงไม่แพงมากครับเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
<laughs> สำหรับเป็นป้ายประดับบ้านเรือนต่างๆนะครับทั้งห้องน้ำมุมกาแฟร้านค้าโรงแรมต่างๆก็สามารถจะ มา ติดต่อสอบถามได้นะครับ กลุ่ม ทางผลิตภัณฑ์ ป้ายไม้ภูรินนะครับอำเภอเชียงคำนะครับ ป้ายไม้ภูรินนะฮะ ก็ ทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ไปอีกไกลเลยนะครับหลายซุ้มหลาย เต็นท์ทีเดียวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นมุมแคบหมูทรงเครื่องอำเภอเมือง กลุ่มแปรรูปครีมมะขามดอกคำใต้นะครับ นะครับครีมมะขามดอกคำใต้เป็นครีมมะขาม ผลิตภัณฑ์ห้าดาวทีเดียวนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นกลุ่มหมวกผ้าของอำเภอหมวกผ้าของอำเภอดอกคำใต้นะครับโอ้เย็บตัวแล้วครับล่ะ เอามาสาธิตเย็บให้ชมเลยนะครับถึงที่เลยนะฮะเป็นหมวกที่สำหรับใส่เพื่อกันแดดกันฝนกันลม โดยเฉพาะการออกงานออกทำงาน นะครับอยู่บ้านไหนครับ
สันปนาดดอกคำใต้เจ้า
อ๋อบ้านสันสันปนาดดอกคำใต้นะครับดอกคำใต้นะฮะก็มีพี่น้องกลุ่มสตรีนะครับก็มีอาชีพในการจัก ตัดเย็บหมวกผ้านะครับออกจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้ให้กับ สมาชิกกลุ่มในครัวเรือนนะครับ มาทางนี้ แม่เอี่ยมกำลังกินอะไรอย่างอยู่
กินข้าว
เห็ดข้าวต้ม
ปากอะยายติดปาก
แม่เอี่ยมมาจากอำเภอแม่ใจนะฮะก็นำผลิตภัณฑ์ก็เป็นหมอนสม็อกนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ตอนนี้กลุ่ม ผลิตภัณฑ์มะพร้าวยังไม่มาใช่ไหมครับ ของพี่จันหอมนะ
ไปไหนไม่รู้เลยค่ะเนี่ย
พี่จันหอมมอฟเฟตอยู่ตรงไหนเอ่ยเจ้าของกลุ่มนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากน้ำมันมะพร้าวนะฮะก็จะเป็นพวกเครื่องเอ่อ เอ่อ ประทิน เป็นโลชั่นประทินประทินผิวนะฮะ มะพร้าวนี่ก็มี สรรพคุณทางด้าน สมุนไพรด้านคุณภาพการเพื่อส่งเสริมสุขภาพรักษาสุขภาพนะครับเป็นน้ำมันมะพร้าวนะฮะของพี่จันหอมนะครับอำเภอแม่ใจ ร้านหมอนสม็อกของแม่เอี่ยมนะฮะแล้วก็ไปทางโน้นนะครับก็ยังมีอีกหลาย กลุ่มนะฮะที่มาร่วมการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในช่วงงานเทศกาลกินปลา ของเทศบาลเมืองพะเยาระหว่างวันที่แปดถึงวันที่
ซื้อห้าห้าสองกับกดโทษจากเพชร
สิบสาม อันนี้น้ำพริกแม่จันฝน
ใส่ เออ
เผ็ดก็ครับ
เพชรกะ
<laughs> พริกก็ต้องเผ็ดนะครับเนาะ
เออบ่ใจบ่ใจถ้าจะอี้เขาบ่ไข่หู้งบประมาณใส่ต่อใดถ้าจะอี้เขาใส่
เอ่อ เป็นผลิตภัณฑ์ห้าดาวของแม่จันฝนนะฮะของอำเภอดอกคำใต้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ปรุงอาหาร
กึ่งเดียวเขาหู้เนี่ย นี่เพราะบ้านซื้อประจำก็จะหู้กะ แล้วยังหมดเตียยังเหลือนะ ก่อนแน่
นะครับต่างนะฮะและที่สำคัญนะครับ ถัดมาทางนี้นิดนึง โอ้โหของฝากจากจังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยานะครับปลาส้ม นะครับปลาส้ม ที่มีชื่อเสียงนะครับ
อ๋ออันนี้
ของจังหวัดพะเยาทีเดียวนะครับจากกวานพะเยาเนี่ยแหละฮะ
ก็นี่มันน้ำมงมันจะ
เป็นผลิตภัณฑ์ครับ แล้วก็มาอีกนิดนึง
บ้านเนี่ย
เป็นผลิตภัณฑ์พวก
ถ้ากับปัจจัยอย่างท่านนอน
รองเท้า
ดีๆอย่างนี้เขาก็บอกว่าหรอก
ซายุริ
อันนี้นอนอยู่
นะครับ
อ๋อสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับเจ้าของกลุ่มกำลังทำงานนะฮะ
เจ้ากำลังนั่งทำงานกันอยู่
โอ้ครับทำไปด้วยขายไปด้วยนะครับขยันจังเลยนะฮะ
ทำตัวขายตัวเจ้า
การรองเท้าซายุรินะครับสวมใส่สบายสไตล์ญี่ปุ่นสวยหรูดูสดใสสวมใส่ในบ้านเป็นของฝากก็ถูกใจทำจาก
ค่ะ เจ้า
ผักตบชวา
ผักตบชวาค่ะ
โดยกลุ่มแม่บ้านสันบัวบกนะครับ
ค่ะ
อ๋อมีมีสมาชิกกลุ่ม เยอะก็ครับ
เนี่ยก็เจ้า
ทำกี่คนในกลุ่ม
อ๋อทำประมาณสักสิบห้าคนนะเจ้า
สิบห้าคนเป็นแม่บ้านในในหมู่บ้านนะครับเนาะ
เจ้าในหมู่บ้านเจ้า
อ่าได้ วิชาความรู้มาจากไหนมาทำรองเท้าเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้นี่คิดขึ้นมาในกลุ่มเจ้า
ออกแบบเอง
ค่ะออกแบบเอง
อ่าคิดออกแบบเอง
ค่ะ
แล้วก็ทำขึ้นมายังไงครับขายดีไหมครับรองเท้าเบามากเลยเนี่ยเนาะ
เบาค่ะขายดีค่ะ
เป็นรองเท้าที่เบาแล้วก็ใส่นิ่มสวมใส่สบาย
ค่ะ
นะครับก็โดยกลุ่มแม่บ้านสันบัวบกนะครับ
เจ้า
ก็เป็นผลิตภัณฑ์รองเท้านะฮะสวมใส่สบายสไตล์ญี่ปุ่นสวยหรูดูสดใสสวมใส่ในบ้านเป็นของฝากก็ถูกใจทำจากผักตบชวา อ่าครับผลิตภัณฑ์ผักตบชวาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ อ่าสนใจก็ติดต่อที่กลุ่มแม่บ้านสันบัวบก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า สอง นะครับรองเท้าซายุรินะครับสวมใส่สบาย หลากหลายสไตล์สดใสสวยงามนะครับก็มีจำหน่ายในช่วงเทศกาลกินปลาที่ริมกว๊านพะเยาแห่งนี้นะที่สวนสมเด็จย่า นะครับ อ่าไปทางโน้นนิดนึงนะครับยังไงเข้ามาแล้วก็พาท่านเยี่ยมชมทุกๆซุ้มเลยดีกว่านะครับก็จากสามตบชวาอำเภอเมืองพะเยา ของผักตบกลุ่มไหนเอ่ย
มีกลุ่มสตรีผาช่างโมบเจ้า
จากผาช่างมูบนะครับ
เจ้า
อ๋อฮะผมพาท่านมาเยี่ยมชมกลุ่มสตรีผักตบชวาผาช่างมูบตอนนี้กำลัง ทำงานไปด้วย
เจ้า
<laughs> ขายไปด้วยนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ ผาช่างมูบมีสมาชิกกี่คนครับ
มีสิบเก้าคนเจ้า
มีสิบเก้าคนเนาะ
เจ้า
อ๋อครับครับครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยาทีเดียวนะครับก็ซุ้มนี้นะฮะอย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียน ชมผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตบชวาที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยาทีเดียว บ้านผาช่างมูบตำบล สันป่าม่วงนะฮะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็น ครก ครกหิน ของบ้านสาง ของบ้านงิ้วตำบลบ้านสางนะครับ มีชื่อเสียงการผลิตครกส่งออกไปทั่วประเทศทีเดียว ของท่านกำนันสงัดท่านเงินมายุรีนะครับ ก็ เจ้าของไม่มาเลยครับวันนี้ครับ
ลูกน้องมาค่ะ
อ่าส่งลูกน้องมา นอกจากครกแล้วนะครับก็ยังผลิตพวก
ผักตบด้วย
ผักตบด้วยนะครับ อันนี้ ผลิตภัณฑ์ของ
ผักตบชวา
ผักตบชวาบ้านเงี้ยวเนี่ยทิฟทิฟฟี่ช็อปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าทิฟฟี่ช็อปชื่อร้านชื่อโลโก้ของเขานะครับแบรนด์เนมโด่งดังทางอินเทอร์เน็ตทีเดียวนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลัง มาเยี่ยมเยียน ซุ้ม OTOP ของเรานะครับ จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานเทศกาลกินปลา นะครับ ก็พาเยี่ยมอีกนิดนึงนะครับโอ้โหมาเยอะเลยครับปีนี้นะฮะงานเทศกาลกินปลาพี่น้อง OTOP ของจังหวัดพะเยาเรานะครับ มาอีกนิดนึงนะครับดินเผา น้ำดินเผาโทษแม่ใส ตำบลแม่ใสมีอะไรบ้างครับ อันนี้แม่เปิมแม่เปิมช่วยมาอธิบายหน่อย ของแม่เปิมนะครับ เครื่องเคลือบ เครื่องเซรามิก ช่วยโชว์นิดนึงครับและอธิบายนิดนึงครับว่ามีการผลิตยังไงกัน
ครับ เครื่องปั้นดินเผาเซรามิกนะครับ ของตำบลแม่ปืมนะครับ
ครับ
ผลิตจากดินพื้นบ้านนะครับ ของจังหวัดพะเยาผสมกับแร่ดินขาวนะครับ
ดินดินบ้านเราเหรอครับ
ครับ ดินบ้านเราครับ
อ๋อ
เผาที่อุณหภูมิไฟสูงนะ พันสองร้อยหกสิบ องศาครับ
ครับครับ
เคลือบด้วยแร่จากธรรมชาติครับ เป็นงานสไตล์เซนเซนครับผม
อ๋อฮะฮะ มีมีอะไรบ้างฮะที่ทำ
มีสินค้ามีหลายอย่างครับ มีชุดน้ำชากาแฟ ไอ้แจกันครับ และของประดิษฐ์ตกแต่งบ้าน โรงแรมสปาครับผม
โอ้ครับครับ ก็เป็นเครื่องดินเผา ที่มีเป็นเซรามิกนะฮะที่มีคุณค่าทาง มูลค่าทาง ทรัพยากรธรรมชาติและก็ทาง ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ มาอีกนิดหนึ่งเป็นดินเผาตำบลแม่ไสนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ นะฮะหลากหลาย ให้ท่านเลือกชมนะครับ แล้วก็มาซุ้มสุดท้ายรู้สึกจะเป็นกลุ่ม ของเชือกร่ม <laughs> กลุ่มเชือกร่มครับจากอำเภอจุนนะฮะ มีอะไรบ้างครับเอาวันนี้ครับ ครับมีอะไรมามาโชว์บ้าง
ก็เป็นซื้ออุปกรณ์สอนฟรีอะค่ะ
อ๋อสอน
สอนฟรีสอนทุกรายค่ะที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อ
ลูกค้าก็ มาแล้วก็มาซื้อไหมซื้อเข็มก็ สมมุติอันนี้มันเป็นไม้มีดิ้นใช่ไหมคะกลุ่มหนึ่งก็ครึ่งกิโลก็ร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้ามีดิ้นก็กลุ่มหนึ่งก็สองร้อย
ครับ อืม ครับครับครับ
ได้กระเป๋าใบหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
หมายความว่าเราสอนด้วยใช่ไหมครับ
สอนฟรีค่ะ
สอนฟรีเลยเหรอครับ
ค่ะซื้ออุปกรณ์แล้วเราก็สอนให้ฟรี
แล้ว ซื้ออุปกรณ์ของเราแล้วสอนที่นี่เลย
ค่ะสอนฟรี
ใช้เวลาสอนนานไหมฮะ
ก็ถ้าคนเป็นแล้วก็แค่วันเดียวค่ะแต่ถ้ายังไม่เป็นเลยก็สามวันน่าจะได้
เหรอ โอ้ ก็ช่วงช่วงช่วงงานนี้วันที่แปดถึงวันที่สิบสามก็มาได้เลยนะฮะ
ค่ะ
สนใจที่จะ ฝึกวิชาชีพในด้านนี้นะฮะทั้งอุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์ที่นี่
ค่ะ
สอนให้ทำได้จนเป็นเลยฟรีเลยนะครับ
ค่ะ เป็นเลยค่ะ
เนี่ยฮะซื้ออุปกรณ์สอนถักฟรีนะครับก็เป็น กิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านครับแปดถึงสิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้ มาเยี่ยมจังหวัดพะเยาในช่วงเทศกาลกินปลา
ดีค่ะ
ดำเนินการโดยเทศบาลเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา เครือข่ายพี่น้อง OTOP จังหวัดพะเยาแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาอย่าลืมมาแวะเยี่ยมเรานะครับในช่วง เทศกาลกินปลาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้และสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอต้อนรับ นักศึกษาบัณฑิตมหาวิทยาลัยพะเยาที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยพะเยาปีนี้ขอแสดงความชื่นชมยินดีครับสวัสดีครับ